ดาวเคราะห์ที่อยู่ถัดจาก Earth ถัดจากโลกของเรานะคะ มันคือดาวอังคารนะคะ Mars นั่นเอง ดวงต่อไปค่ะ Jupiter Jupiter จดทันไหมคะ อ่า Jupiter คือดาวพฤหัสบดีนะคะ
หนูก็ทักไปถามในส่วนที่เราไม่เข้าใจอะค่ะว่าแบบครูคะหนูไม่เข้าใจตรงนี้นะอะไรอย่างงี้ครูช่วยอธิบายช่วยทบทวนให้หนูหน่อยได้ไหมครูเขาก็จะทบทวนให้เราค่ะ
หัวใจสำคัญคือเราต้องเข้าถึง เด็กทุกคนเข้าถึงครูเข้าถึงประชาชนทุกคนเข้าถึงนะคะ มันเป็นการช่วยทำให้เราใกล้ชิดกันมากขึ้น
ครูคลับ คลับของคุณครูวันนี้ เป็นตัวอย่างของโรงเรียนในหมู่บ้านเล็ก ๆ ที่ใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา สอนนักเรียนทางออนไลน์ ที่ดูผิวเผินเหมือนกับการสอนสดธรรมดาธรรมดา แต่มีจังหวะในการเอานักเรียนให้อยู่หมัด ด้วยเทคนิคการควบคุมห้องเรียนไลฟ์ออนไลน์อย่างไร ในครูคลับ คลับของคุณครู
จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ไอ ซี ที เข้ามาช่วย ในการนำคลิปวิดีโอเข้าไปลงใน YouTube นะคะ ซึ่งเป็นช่องของโรงเรียนเองนะคะ แล้วก็จะส่งลิงก์ให้เด็กๆดูค่ะ คือเราจะมีกลุ่มไลน์ของผู้ปกครอง แล้วก็กลุ่มไลน์เด็กๆนะคะ แล้วก็ส่งขึ้นไป เป็นการสื่อสารระหว่างผู้ปกครองกับโรงเรียนนะคะ เพื่อแจ้งข่าวสาร อาพอดีก็มาเจอช่วงโควิดด้วยก็ได้ใช้ตัวนี้เข้ามาช่วยค่ะหนึ่งเราใช้ VROOM นะคะ เพื่อที่จะดูว่าเด็กคนไหนเข้ามาเรียน แล้วก็จะดูจากชื่อของเขา เราจำหน้าเขาได้ บางคนเขาไม่ได้เปิดกล้อง แต่มันก็จะมีชื่อ แล้วเราก็จะเรียกบ้างนะคะ แล้วก็เราจะมีโปรแกรมเป็นการโปรแกรมโปรแกรมเช็คชื่อนะคะ ที่น้อง ไอ ซี ที ทำมานะคะ เป็นโปรแกรมเช็คชื่อ แล้วก็เช็คจากตรงนั้นได้ ที่น้องเขาทำให้คือมันมีประโยชน์แอปพลิเคชันตัวนี้คือมันช่วยให้เราหนึ่งเราสามารถเช็คแล้วมันประมวลผลออกมาได้เลยว่า วันนี้เด็กขาดกี่คน วันนี้เด็กไม่มากี่คน คือมันจะประมวลออกมาเลยนะคะ ว่าเด็กคนนี้ชื่อนี้ป่วยนะ เด็กคนนี้ไม่สบายนะ เด็กคนนี้มานะ จะจะดูสถิติของเขาด้วยค่ะ เพื่อที่เราจะได้เอาไปช่วย Jack Ma was born on October fifteenth nineteen sixty-four ก็คือแจ็คมาเขา was born born คือการเกิดใช่ไหมคะ older brother and a younger sister แล้วก็มีใครอีกคะ พี่สาวหรือน้องสาว younger น้องสาวนะคะ younger ก็คืออ่อนกว่านะคะ กรณีที่สอนออนไลน์คือเราไม่รู้ บางทีเราสอนไปแล้วเด็กเผลอเปิดไมค์ขึ้นมาแล้วพูดคุยอะไรกันก็ไม่รู้เราต้องใช้พลังเยอะขึ้นเพื่อที่จะแข่งให้เด็กสนใจเราก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆอย่างเช่นอย่างที่เห็นเลยไหมคะออนไลน์ใช่ไหมคะเขาก็จะมีกระดิ่งอ่าเราเอ้ยอันนี้สนใจเรายังสนใจเลยเด็กต้องสนใจบ้างแหละอ่าเราก็จะเอามาลองใช้ดู ครูจะเฉลยแล้วค่ะห้า สี่ สาม สองหมดเวลาพร้อมที่จะเฉลยแล้ว อ่า ประมาณ สิบห้านาทีก็ไปแล้วค่ะถ้าออนไลน์นะคะอย่างในห้องอย่างในห้องอ่าอย่างต่ำคือยี่สิบ สามสิบแต่เราเรียกกลับมาได้แต่ถ้าออนไลน์ แป๊บหนึ่งนิดนึงอ่ะพอพอแบบเรื่องมันเริ่มน่าเบื่อแล้วไปแล้วค่ะเราก็ต้องพยายามดึงกลับมาใช้เสียงใช้เพลงอะไรเข้ามาช่วย นะคะมีการเรียกกระดิ่งปลุกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องใช้เยอะเหมือนกันก็ถามบ่อยๆถามบ่อยๆบางทีก็จี้ถามเราจะรู้ว่าอ่ะเด็กคนนี้คือใครเด็กคนนี้คือใครคือเรารู้ตัวเด็กเรารู้ว่าเด็กเป็นใครเป็นใครเราก็จะเรียกเพื่อให้เขา มี feedback กลับมาค่ะ แม้แต่พลังของเราก็ต้องเพิ่มเข้าไปด้วยเพิ่มสื่อเพิ่มแอปพลิเคชันต่างๆเข้ามาให้เขาสนใจมากขึ้นเพราะว่าอยู่ในห้องเราสามารถที่จะตะโกนเรียกได้เขาเห็นเราเขายังกลัวอะไรอย่างเงี้ยคือเขายังเกรงแต่กรณีที่ถ้าเรียนออนไลน์เขาเห็นแค่หน้าเขาเห็นแค่บทเรียนเขาจะแบบเฮ้ยเดี๋ยวเล่นก็ได้เดี๋ยวนู่นนี่นั่นก็ได้อ่าถ้าเราดึงแอปพลิเคชันดึงทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาเขาก็จะสนใจอยู่กับเรามากขึ้น ปกติแล้วนะคะคุณครูยังจะต้องใช้เทคโนโลยียังต้องใช้วิดีโอในการสอนนะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้สื่อการใช้แอปพลิเคชันนะคะตัวนี้มันจะช่วยเราได้มากๆนะคะอย่างสอนในห้องเราใช้แอปพลิเคชันเข้ามาช่วยเด็กจะสนุกสนานมากขึ้นมันมีความสำคัญมากมันสามารถใช้ในการค้นหา แน่นอนการเรียนเราต้องค้นหาเราต้องสืบค้นถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้มันก็จะลำบาก อย่างในหนังสือมันก็เป็นเรื่องเก่าๆถ้าเราไปค้นเราจะไม่ได้เรื่องใหม่ที่เกิดขึ้นเลยเราจะไม่รู้ว่าอนาคตมันจะมีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมคะถ้าเราใช้เทคโนโลยีมันยังจะช่วยว่าสืบต่อต่อไปได้ว่าอ่ะ มันเกิดสิ่งนี้นะปีนี้ปีหน้ามันน่าจะเกิดสิ่งนี้ค่ะ แต่ถ้าดังในหนังสือมันจะเป็นเรื่องเก่าๆไงคะคุณครูคิดว่าถ้าถ้าไม่มีเทคโนโลยีในการ search ไม่มีอะไรเลย เราจะทำงานยากยิ่งขึ้นเด็กจะเรียนรู้อะไรได้ยากยิ่งขึ้นเพราะอย่างเรื่องของต่างประเทศเด็กไม่รู้ ใช่ไหมคะถ้าอย่างถ้าเรามีพวกสื่อต่างๆมีเทคโนโลยีเข้ามาเด็กจะสามารถ รู้ในเรื่องที่ไม่รู้รู้ในเรื่องที่ไกลตัวได้นะคะให้มันมาใกล้ตัวสามารถทำให้ประเทศอังกฤษมาอยู่ใกล้ประเทศไทยอย่างเงี้ยทำสามารถทำได้นะคะแต่ถ้าไม่มีก็คือการการเรียนของเด็กก็คือถอย คิดว่านะคะ Write the name of the planet by putting it into the correct order. ให้เราเขียนชื่อดาวเคราะห์นะคะ ให้ถูกต้องตามรูปภาพ อย่าลืมส่งการบ้าน อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ ถ้าใครที่คิดว่าตัวเองยังจำไม่ได้นะคะ ให้เรากลับไปเปิดดูคลิปวิดีโออีกครั้งนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนนะคะ
ก็ประโยชน์ของ VROOM นะคะที่หนูได้ลองใช้มาก็ มันช่วยในเรื่องการศึกษาทางไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งแบบเวลาที่เราอยู่ห่างกันหรือไม่ได้อยู่ด้วยกันเราสามารถใช้แอปนี้นะคะเพื่อการศึกษาได้เพื่อที่เราจะได้ใช้ความรู้แล้วก็ได้รับความรู้จากคุณครูด้วยค่ะแล้วก็ลดการจดที่มันจากที่มันเยอะจากที่โรงเรียนก็เราเรียนผ่าน VROOM แล้วก็จดแค่พอที่เราเข้าใจค่ะ ศึกษาค่ะก็ไปดูย้อนหลังดูอะไรใน YouTube แล้วก็อ่านอะไรเพิ่มเติมบ้างค่ะ
ช่วยช่วยให้เด็กรู้จักรับผิดชอบตัวเองมากขึ้น นะคะ เพราะว่าจากปกติที่พ่อแม่ดูแล อันนี้โควิดมาปุ๊บเราต้องดูแลตัวเอง เราต้องรู้แล้วแหละว่าการเรียนการสอนหรือการทำอะไรอ่ะมันไม่เหมือนเดิมมันเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเราต้อง active ต้องรับผิดชอบตัวเอง ต้องรู้ว่าชั่วโมงนี้ฉันต้องเข้ามาเรียนแล้วนะ เพราะไม่งั้นก็ตามเพื่อนไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการช่วยฝึกเด็กมันมีประโยชน์ยังไง อย่างน้อยเด็กๆเขาได้เรียนรู้ อนาคตเรื่องนี้เข้ามาแน่นอนนะคะ เรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะคะ ในเรื่องของการทำงานมันก็ต้องเข้ามาใช่ไหมคะ ถ้าเด็กได้เรียนรู้ได้ฝึกบ่อยๆ อ่า มันก็จะชำนาญขึ้นทำได้ เหมือนกันครูก็สามารถที่จะชำนาญขึ้นนะคะ เป็นการพัฒนาตัวเอง
เรียกได้ว่าเจ้าโควิด สิบเก้า มาช่วยพลิกวิกฤตให้เกิดโอกาส ผลักดันให้ทั้งครูและนักเรียน หันมาใช้ EdTech หรือเทคโนโลยีเพื่อการศึกษากันอย่างเต็มเหนี่ยว แม้แต่สิงคโปร์ ประเทศเพื่อนบ้านของเราเอง ก็ใช้จังหวะนี้ผลักดันให้ระบบการศึกษาอยู่ในรูปแบบออนไลน์มากขึ้น เหมือนกับโรงเรียนวัดเตาปูน ที่ใช้แอปพลิเคชัน VROOM และสื่อทางออนไลน์ผสมผสานในการเรียนการสอน เพื่อเตรียมความพร้อมด้านทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้กับเด็ก ซึ่งเป็นการปลูกและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้ตอบโจทย์โลกอนาคตนั่นเองครับ
หลากหลายค่ะ ตอนนี้ครูก็คือต้องฝึกตัวเอง อัพตัวเองให้ทันให้ได้นะคะ จากที่เมื่อก่อนเคยสอนในห้องเรียน เราใช้แค่หนังสือ ใช้แค่ดึงแอปมานิดนึงมาช่วยเด็ก แต่ตอนนี้คือครูต้องแอป active ต้องทำให้เป็นนะคะ ดีที่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วย ต้องบอกว่า ไอ ซี ที น้องต้องบอกว่าน้องมีประโยชน์มากๆจากที่คุณครู ไม่เคยทำปกเอาง่ายๆไม่เคยทำปกรายงาน นะคะ ปกติก็จะใช้แค่ Word ใช่ไหมคะเราเราเราจะรู้แค่ Word Word Excel พวกนี้เรารู้แค่นี้ เราจะใช้ Word ในการทำมันก็จะไม่ละเอียดพอน้องเข้ามาน้องเข้ามาช่วยอบรมอบรมไม่ว่าจะเป็นด้านการทำสื่อ ทำวิดีโอแม้กระทั่งแบบปกรายงานปกนู่นนี่นั่นน้องเขาอบรมให้น้องเขาสอนให้นะคะอันนี้ดีมากๆค่ะค่ะน้องเขาเข้ามาช่วยในในการถ่ายทำเพื่อลง YouTube บอกว่าต้องใช้จออย่างนี้อย่างนี้หรือต้องใช้หรือถ้าคุณครูจะใช้โน้ตบุ๊กที่บ้านมันจะเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีการอบรมค่ะเราก็จะลง วิดีโอที่เราอัดลงไป เพื่อนเราที่อยู่ต่างจังหวัดบอกว่าเออเนี่ยขอยืมนะขอเอาไปใช้สอนลูก เพราะว่าที่โรงเรียนเขาไม่มีต้องบอกว่ามันแตกต่างกันมากอย่างโรงเรียนอื่นถึงขั้นที่บอกว่าขอเข้ามาดูงานได้ไหม เพราะเขาไม่มีเขาทำไม่เป็นบางทีเขาก็เป็นเพื่อนกันเนาะเขาก็แชทไลน์มาถามทำยังไง บอกมีมีเจ้าหน้าที่ ไอ ซี ที สอนให้พี่พี่ก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่เดี๋ยวพี่ต้องไปเรียนรู้ไปศึกษาเขาก็บอกทำไมของหนูไม่มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือทำไม่ได้เขาเขาก็ยังทำไม่ได้ยังไม่ก้าวไม่ก้าวถึงไม่ก้าวถึงตรงนี้เหมือนเรานะคะของเราต้องบอกว่ามีประโยชน์แล้วก็ดีมากๆ
เราพอจะสรุปเทคนิคการควบคุมห้องเรียนไลฟ์ออนไลน์หรือถ่ายทอดสดออนไลน์ได้ดังนี้นะครับ สอนน้อยได้มากและเน้นพลังเยอะๆ เนื่องจากการสอนแบบสดแม้ว่าจะเห็นหน้าได้ยินเสียงกันแต่ก็ไกลกันอยู่ดีทำให้การควบคุมห้องเรียนไม่เต็มร้อยเท่าไหร่สิ่งที่ครูทำนอกจากให้เด็กเปิดหน้าจอเพื่อเห็นพฤติกรรมของเด็กๆตลอดเวลาแล้วครูควรย่อยเนื้อหาที่จำเป็นและเป็นเนื้อหาที่ต้องลงมือปฏิบัติเพื่อให้เกิดการถามตอบโดยระหว่างการสอนนั้นครูใช้น้ำเสียงหนักเบากระตุ้นหรือท่าทางชวนให้เด็กสนใจส่วนเนื้อหาอื่นๆที่นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้เองนั้นครูควรอัดคลิปวิดีโอและลง YouTube หรือแนะนำคลิปให้เด็กเรียนรู้เพื่อทบทวน กระดิ่งกระตุกวิญญาณสำหรับจังหวะในการใช้กระดิ่งจะมาพร้อมกับคำถามเพื่อสร้างความตื่นตัวให้กับนักเรียน ครูใช้แอปพลิเคชันหลากหลายในการสื่อสารกับนักเรียนไม่ว่าจะเป็น VROOM หรือ ไลน์ หรือ Facebook ทำให้ครูและเด็กมีความใกล้ชิดกันมากขึ้นนั่นเองครับ
หัวใจสำคัญคือเราต้องเข้าถึง เด็กทุกคนเข้าถึงครูเข้าถึงประชาชนทุกคนเข้าถึงนะคะมันเป็นการช่วยทำให้เราใกล้ชิดกันมากขึ้น
ช่วง Upskill Reskill Upskill Reskill ต่อเนื่องจากการสอนออนไลน์ที่คุณครูจำเป็นต้องใช้คลิปวิดีโอที่มีมากมายในโลกอินเทอร์เน็ต แต่คุณครูจะเลือกคลิปไหน หรือใช้คลิปที่มีอยู่นั้นให้การสอนของครูได้ประสิทธิภาพ
สื่อที่สำคัญมากๆเลยค่ะ อย่างแรกที่คุณครูส่วนใหญ่จะใช้ก็คือคลิปนะคะ มักจะมีวิดีโอคลิป มามามาใช้ร่วมกับการเรียนการสอนแบบออนไลน์ คลิปที่เราเอามาให้เด็ก เรียนเนี่ยนะคะ อขอแนะนำว่าไม่ควรเกิน สิบห้า นาที นะคะ เพราะว่า พอเกิน สิบห้า นาทีเนี่ยเด็กจะเริ่มเริ่มไม่ค่อยสนใจแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เด็กไม่สนใจก็ก็ไม่มีประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่แนะนำก็คือไม่เกิน สิบห้า นาทีนะคะ ทีนี้ถ้าบางคลิปที่เราไปนำมาแล้วเกิน สิบห้า นาทีจะทำยังไงดี คำแนะนำก็คือว่าครูควรจะต้องให้ให้คำสั่งที่ชี้เฉพาะลงไป เช่น ให้ดูคลิปตอนช่วงนาทีที่ สิบสามจุดห้าห้า ถึง สิบหกจุดห้าแปด ยกตัวอย่างนะคะ และก็ให้มาอภิปรายในประเด็นไหนประเด็นไหนก็ว่ากันไปนะคะ ด้วยวิธีนี้จริงๆแล้วเนี่ยจะดึงความสนใจเด็กได้ด้วยนะคะ เด็กจะแบบเริ่มรู้สึกว่าอยากรู้อยากเห็นเกิดมีอะไรในช่วงนั้น มันจะต้องเป็นช่วงพีคแน่ๆเลยนะคะ เป็นช่วงสำคัญ เอ่อสื่อที่ครูทำ เช่นยกตัวอย่างสไลด์ นะคะ หรือ PowerPoint เนี่ยนะคะ ที่ครูทำ เนื่องจากว่าเด็กของเราอะค่ะหลายๆคนไม่ได้ไม่ได้มี iPad ไม่ได้มีไม่ได้มีโน้ตบุ๊กไม่ได้เรียนผ่านคอมพิวเตอร์ หลายๆคนค่ะเรียนผ่านมือถือนะคะ เพราะฉะนั้นครูต้องลองกับมือถือตัวเองก่อนนะคะ ว่าลองเปิดสไลด์นั้น แล้วมันเห็นชัดไหม ฟอนต์เนี่ยใหญ่พอไหม สีได้ไหม ครูต้องครูต้องมั่นใจค่ะว่าสื่อที่เราผลิตขึ้นมา ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยมันสามารถเห็นได้ชัดเจนโดยผ่านมือถือนะคะ อันนี้อยากจะฝากไว้ค่ะ เมื่อเราสอนออนไลน์แล้วเนี่ยเราก็ย่อมอยากจะรู้ว่ามันยังมีข้อผิดพลาดอะไรอยู่ เพื่อที่ว่าเราจะได้ปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะคะ คนที่จะสามารถบอกเรานะคะว่า จุดอ่อนของเราอยู่ตรงไหน คนที่จะบอกได้ดีที่สุดคือลูกศิษย์เราเองค่ะเอ่ออยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ว่า ในการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ เราย่อมอยากจะให้เด็กมีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับคอมพิวเตอร์หรือกับมือถือเท่านั้น แต่เขากำลังมีปฏิสัมพันธ์กับตัวครูผู้สอนและ เนื้อหา ที่ครูอยากจะให้เขาเรียนรู้ค่ะ
ร่วมปลูกความรู้สู่การศึกษาที่ยั่งยืน